เอาละครับเราเดินทางกันมาถึง episode ที่ 10 กันแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับที่ติดตามซีรีส์นี้จนมาถึงตอนที่ 10 นะครับก็เป็นซีรีส์ที่ยาวนานเหลือเกินนะครับในระหว่างการเดินทางเนี่ยผมก็ยอมรับเลยว่าได้เติบโตขึ้นเยอะเลยจากการตัดต่อคลิปวิดีโอจากการทำคลิปวิดีโอนะครับผมก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างไปพร้อมๆกับทุกคนเลย ซึ่งในซีรีส์นี้นะครับผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดมันไม่ได้สมบูรณ์แบบหรือว่าไม่ได้ดีเหมือนกับช่องอื่นๆเขาแต่ยังไงก็ตามผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ช่วยกันติดตามผมจนมาถึงตอนนี้ได้นะครับผมก็ จบคลิปปิดซีรีส์เย่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดปิดอะไรดีเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มด้วยการเปลี่ยนไปเป็น Rekenwork ปีศาจกันล่ะ <laughs> หนูๆทุกคนยังจำ EFLN กันได้หรือเปล่านะ ใช่แล้วล่ะ EFLN อันนั้นเลยล่ะ แล้วรู้ไหมว่าผมจะทำอะไรกับมันน่ะ ผมก็ต้องโยนใส่สิ <laughs> ไม่เหมือนที่คิดเลยฮะไม่เป็นไร <laughs> ได้เวลาละเองแล้วแหละ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Enigmatica 6 นะครับผมก็ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่มี World Download ให้หรอกนะครับเพราะว่า ผมคิดว่ายังไงซะก็ทุกคนคงจะไปเล่นกันเองแล้วก็น่าจะได้ดีกว่าผมแล้วนะ ผมก็เป็นคนที่เล่นโดยที่ไม่ค่อยอธิบายอะไรซะด้วยสิ เพราะฉะนั้นการที่คุณเอา world ของผมไปเนี่ยผมคิดว่า คุณทำอะไรกับมันไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยจะมีอะไรอยู่แล้วนะ และอีกอย่างหนึ่งก็ผมแนะนำให้ไปเล่นเองนะครับสำหรับ mod pack นะก็ ผมมาเล่นแบบเหมือนแบบเรียกน้ำย่อยให้ทุกคนนะครับ ก็ไม่ได้จะเล่นแบบจบแพ็กเพื่อให้ทุกคนไป ดูจุดจบของแพ็กแล้วก็นู่นนี่นั่น enjoy นู่นนี่นั่น แล้วก็ไม่ได้เล่นแพ็กอะไรแบบนี้นะครับ ก็สำหรับซีรีส์นี้ผมก็ขอประกาศจบเป็นหน้าที่นี้นะครับ ก็ ถ้าอยากรู้ว่าซีรีส์หน้าเป็นอะไรผมก็ จริงๆนะ ถ้า อันนี้ผมพูดจากใจจริงเลยนะ ถ้าเกิด Subscriber ของผมมันถึงยอดที่ผมสามารถโพสต์ใน community ได้ ผมจะ spoil ให้ทุกคนรู้เลยครับว่าซีรีส์หน้าผมจะทำอะไร แต่ว่า เสียดายจังเลยที่ยอดผู้ติดตามยังไม่ถึงนะครับ เอาเถอะก็สำหรับซีรีส์นี้นะครับ ผมประกาศปิดไปเลยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ